เนี่ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขุนสมองสบอนพ่อพ่อก็สอนน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็พ่อน้องแทนสิพ่อน้องแทนเฮ็ดข้าวคั่วพี่น้องเฮ็ดกินเอง เพราะว่าน้องน้องชายเพิ่นเอาซีนมาให้อาวเพิ่นเอาซีนมาให้ถ้าพ่อเพิ่นซื้อซีนซีนงัวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใส่บุญ
เขามาให้ซื้อเลย
ฮะอีหยังเฮ้ย
ให้ก็ให้ซื้อ
<laughs> ให้ฟรีๆนี่แหละ <laughs>
หืม ตัวยังไงนะ
ถ้วย อืม
ได้บ่แล้วมันมาจีดอกจีดามันก็บอกกับโลก
บ่ได้จังอ้อเองแล้วมันคิดอาดัง อันนั้นเด้อ อ้อยบ่มีดอกอ้อยไปหาอยู่ไส
มึงเห็นที่ชวนบอกอีกมึงแล่นเมื่อแต่ละมื้อ หืม มาพอกมาพางหมู่ ตะกี้ เมื่อ หมากหนึงก็แกจะทงยางเมียน ตาจะทงยางไว้
พ่อน้องแทนเพิ่นสิเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิลาบกินหรือว่าแนวใด
ก็ไปแดกมาไปแดกกับหัวเป็นนัว
หอมมีค่ะ ไปน่ะใส่หอมปี
หอมบ่มี
หอมบ่มี
แต่หอม
พ่อน้องแทนสิลาบเลือดพี่น้องเอ้ย
มานี่อาจจะ
อ๋อทำบ่เฮ็ดได้ครับ ทำบ่เฮ็ดได้ครับโอ้
มันนี้
มาพี่มาอ่าบ่ทำบ่เฮ็ดได้ครับโอ้
เฮ้ยขี้เดียดได้ใส่ลูกอ่อย
เป็นนัว
บ่ได้กินแต่เฮิงอะไรนี่ บ่ได้เข้าครัวแต่เฮิงอะไรนี่นะ
เป็นนัวน่ะ เป็นนัวน่ะค่ายแน่เดี๋ยวนี้บ่ได้ค่อยใส่หลาย ประหยัดเด้
ชื่อแบบทงแบบหนึ่งนะนัวนัว
แบบใด
เฮ้ยจะแบบใดอะเนี่ยชื่อมา หันใจทางปาก <laughs> มานี่ยิ้มไหม
ข้าวขัวลงไปพี่น้อง
มัน
อันนี้คือพ่อน้องแทนสิกิน ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย
หิวข้าว
หิวข้าว ตอนนี้หิว
ต้มมาม่าเว้ย
มันมีหอมไหม
โอ้ยเพชรเฮ้ยหมักพริกนั่น
หอมมาลงน้ำลัง
พี่เอามึงใส่ได้จ้ะ
ใช่แล้ว
พี่กับแบบบไดกลัวอีก
อืมถั่วมันยังอันสดๆโลด
จะ แล้วแต่เธอ
มันเจาะ หมอหน้าห้อนก็มีเนาะปุ่มลงเหลวๆเลยเด้
พอแล้วมันเค็มเลยเนี่ย
กระชุกเลยเด้เนาะ สลัดหน่อย
อืมพี่น้อง
หนากับประสาน
หล่าเอ้ยอย่าดื้อเด้อหล่าเด้อ
เพียง
เอามาให้พ่อมึงเห็นไหม
เอามาเอามา
เพียงอย่างเดียว
อย่า
เอ้ยแน่นอน เคลียร์พื้นที่ มึงแล่นเข้าไปไว้ที่
มือมึงบ่มือบ่นี่มือบ่นี่ฮะ
ฮะตีมัน
มือบ่
หรือว่ามันจับใส่วีกันภาพเดิน
แตกพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันมาได้น่ะ
จาน โยนถิ่ม
มือ
คันได้วิ่งเข้าไปน่ะ
เลย
กูปัดแต่กระตั้มแล้วได้น่ะ
ยังบ่ซ้อมมันขึ้นมา
อีหยังลูกแต่เก้าบักหลาพะคือบ่ทุบลูกบ่
ที่บ่มี
ไว้เอายืนจีเป็นแหลนยาก
นะน่ะไปเหยียบเศษนะ
ไปเลยก่อนนะ
เดิน ปวดลงนะ
แต่เก้าไปบักหลาบ่เห็นทูบบักหลาถือกระเดกระเดมาบักหลาบ่เคยทูบถ่วยได้ลูก
อืม
ไอ้มา ไอ้มามามา
ไปจุ่มมาเนี่ย
รัวๆพี่น้อง
จะบริกินได้คุณ ข้างเขาควร อันนี้ลงมือเนี่ยเรียบมือแล้ว
โอ้ยน้ำลายไหล
เพชรมาเพชรเบิ่ง เอือมให้มันเขาเนื้อเขานางเถิดอันคม
อืม
อืมฮึ
คันมาสิเอือมให้ ครบ เออว่ามาให้ไม่ใหญ่แล้วไม่ใหญ่บ่แกง
อื ม
อืมฮึ
กินข้านี่เลยพี่น้องเอ้ย ใบมะกอก
ที่ปีกมาให้มันเบิดนี่นะ
อืมสบายนะปิ้งกี่บาท
ฮะ
ปิ้งกี่บาทนะ
เอา
ปิ้งเดียวของเขา
อืม
ปิ้งใส่ห่อขาว
คืออยู่
ลืม
บาทนะบ่ได้ใส่
โอ้ยปิ้งใช่อันนั้นก็ตอนหนึ่งก็ซอยนิดหน่อย
เอออันเก้าตอนก็พอแล้วเก้าตอนสิบตอน ก็ตามห่อขาวและห่อขาวจะห่อ
อ่ะ อืมบ่ต้องพอ ว่าบ่พอคือเรื่องของเจ้าเลย มีคนเฮ็ดเอง
ไปหนุกนะ
ห่อขาวประดับดินพี่น้องเอ้ย
ไปใหญ่แค่ผ่าแค่ผมหน้านะ
เออ ได้นกมา
ไปเอาให้ไปเอามาให้มาหามสีดูไปเอามาให้มาหาม
อาเอิญก็เชื่อเราชูชูเจ้าไปวิทย์นะอู้ขาด ขาดแล้วก็ตื่นเลย นอนแป๊บเดียว
บ่ได้หายวะ
บ่
นี่เฮ้ยมันหนัก
เอาเขาไปนอนในมุ้งก็บ่ไป
มันหนักปีกข้างเดียว
ปีมันหล่น
มันคือโบแลนเลยมันหนักปีกมันด้วยนี่
มาลิ
กินเนาะ
รัวๆเลยพอน้องแทนกินดิบ
เด้เอิญหน่อย
กูตากูดิ
บอก
อะไรตากู
อ่ะมาสิมาหาสิกินมาอาสิปิ้งให้ นี่ บอกมันกี่ตัวเลย
กินกินแล้วกินเลย
เนี่ยมันสิปิ้งให้มันตอนมัน
มือทำตัวแล้วจ้ะ
ฮะ
แต่อันเขาเสือนะมากู
เออแต่แต่ซื้อมาแจกพู้นเลย
เออ มันจะทานตก ทาน ทานนกตก
อ้าวมัน อาเอิญบ่เอาดอกลูกอาเอิญบ่เอาดอก ถ้าพ่อน้องแทนบ่ได้ใส่เสื้อก็ถ้าผิดพลาดได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องเนาะพ่อน้องแทนเพิ่นว่าฮ้อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าท่า อย่าว่าเพิ่น
มาไหม
จะไปหาซื้อเสื้อผ้าอยู่ใส่
ช่วงนี้โรคโควิดบ่
กากบ้านกากเมือง
กักบะ
ปิดไปแล้วบ่มีหม่องซื้อ
ปิดเพิ่น
ไปสิตายกระสอบก็ คือสิโพด
อังกำกับบ้านถกกันกำกับบ้าน
เพราะอยากใส่สูทวันเกิดพู้นแหล้วพี่น้องเลย
ให้ได้เฮ็ดเผิงมาในสัว
ข่อยเมื่อวานเด้
บอ
เออให้ปวกออก
ป้า
ให้ปวกออก
ป้าต้องหาปังได้ได้
อันนี้ได้ได้บักเส้นก็ได้เมื่อวาน
ให้ปกพันบ่
ให้ปวกหน่อยเด้ให้ปวกดอกหน่อยนะเฮ้ย
ให้ปกจิกจ้ะ
เออให้ปวกดอกจิกอะไร
หาเบิ้งโคกหน้าบ่เต่า
แตก เดี๋ยวก็เฮ็ดซ้ำมาปีออกแล้วนี่เนาะ
อืมตำค่ะ
เอ้ย
ออกเด้อเฮิง
ไป
พาซ้ายกินข้าวแล้วพาซ้าย
ดิบ มาหน่อยแม่ขึ้นมาหน่อยแม่
ปิ้งอีกแน่เอิญ
มันบ่มา
ใครอยู่ฝั่งนั้นแต่มือ
เนี่ย
เอาลงมาให้อาเบิ่งดูลูก อาเอิญเพิ่นลงมาเล่นพี่น้องเอ้ยลงมาเล่นลงมานั่นนะ สิพากันไปตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าพี่น้องเอ้ย
เมื่อบ้านโนนสว่าง
นั่นจะว่า
หาเกี่ยวหญ้าให้งัว
กินสโตน
อืม อย่าได้ลูกว้าย บ่มอกลูกบ่มอกบ่เฮ็ด
ปิดบ่จะปิดเลยจะทำ
บอกให้อาผูกกับบ้าน
เอามา
อมเลยว่ะ
ตีปากมึง
เอาตี ยื้อหายแล้วบ่เอา
เอามา
นี่เรียบร้อย
หืม หืมมึงเป็นอะไรใช่เดี๋ยวนี้นะ ห่วย
อือ
เห็นมัน นี่ ดึงสนับผากูโลด เอา
อ่า
อย่าได้ลูกอย่าได้ <laughs> สั่งได้
อ่าสิผูกใช้แค้นให้
เอามีดนี่ พันมัน
เป็นยัง
พ่อน้องแทนก็เห็นให้พอดี
พอสั่งต้องได้แล้วนะ
ผิดด้วย
มีจึกทีมเด้อหนุกนี่เด้อ เด้อ
อืม
โอ้กระเบิดหมอเว้ย
เออเกือบเบิดหมอจ้ะคือสิหิวแห้งเนาะพี่น้อง
ครับ ยังมีพักใส่นี่ครับ
เอาเดโมมา
ได้พักเกาะกันเด้
เดโมมา
แมงแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องลาเลยเด้อบ๊ายบาย